อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
เราได้ยินมาเกี่ยวกับเรื่องการนำบรรพชนนะคะที่ล่วงลับไปแล้วรูปภาพท่านขึ้นบนหิ้งอะค่ะไม่ทราบว่าเราก็จะได้ยินมาว่าต้องครบ3
ครับ
ปีถึงจะนำขึ้นหิ้งได้อาจารย์มีคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ คือครบ3 ปีเนี่ยคือคิดกันเอาเอง ไม่ได้อยู่ในระบบ
อ๋อ ค่ะ
เพราะอยู่ในระบบโดยประเพณีที่เขาทำกัน
ค่ะ
ก็คือครบซุง
ครบซุ้งค่ะ
ครบซุงเพราะทุกวันนี้เนี่ย เราไหว้ซุงคือไหว้หนึ่งอาทิตย์เราก็ไหว้ครบอาทิตย์เราก็ไหว้
ค่ะ ค่ะ
ไหว้ทุกๆอาทิตย์7 อาทิตย์
ค่ะ
แต่ถ้าสมัยก่อนหรือที่เมืองจีนซุงหนึ่งคือ10 วัน
ค่ะ
ก็จะ10ซุงคือครบ
100 วัน
คือครบ100 วันแต่ซุงที่9เขาจะไม่ไหว้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลังจากซุงที่9แล้วเนี่ยนะก็จะดูฤกษ์ขึ้นหิ้ง
ค่ะ
แล้วก็ดูฤกษ์รวมกระถางธูปได้
อ๋อ
เพราะงั้นการดูฤกษ์เนี่ยนะอยู่ในปฏิทินของฮูลินเนี่ย
ค่ะ
จะมีฤกษ์ที่แบ่งแยกไว้ในนั้นก็จะมีทั้งฤกษ์สี่พาหะฤกษ์ร่ำรวยรวดเร็ว ฤกษ์คู่มิตรต้องเลือกเอาตัวฤกษ์ที่เป็นฤกษ์คู่มิตรคือดีที่สุด
ค่ะ เป็นฤกษ์คู่มิตรนะคะ
ครับ
ค่ะตอนต้นอาจารย์บอกว่าในเมืองไทยก็จะไหว้ซุ้งคือ7ซุ้งซุ้งละ7วันใช่ไหมคะเป็น49วัน
ครับ ครับ
ดังนั้นในเมืองไทยเองก็สามารถหลังจากครบ49วันก็ดูฤกษ์ขึ้นหิ้งได้ใช่ไหมคะ
ครับครับ
ไม่จำเป็นต้องครบ100วัน
ไม่จำเป็น
แบบเมืองจีน
คือไม่จำเป็นไอ้ครบ100 วันเนี่ยคือในกรณีเขาไหว้ซุงละ10 วันคือจริงๆคือครบ9ซุง
ค่ะ
ซุงที่10นี่ก็ขึ้นหิ้งได้ ครับก็คือประมาณ100
อ๋อ
วัน
ค่ะ
ครับอันนั้นเมืองจีนที่เป็น100 วันเนี่ยเพราะเขาไหว้ซุงหนึ่ง10 วัน
ค่ะ
แต่เมืองไทยเราไหว้ซุงละ7 วัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไหว้7ซุงก็จะครบซุงละ
ค่ะ
เพราะงั้นเขาคือหลัง49 วัน
ค่ะ
ก็ดูฤกษ์ใช้ฤกษ์คู่มิตรไปขึ้นหิ้งและรวมกระถางธูปได้
อันนี้คือดีที่สุดแล้ว
ครับ
หลังจาก49วันแล้วเนี่ยนะคะฤกษ์อันเนี้ยมันสามารถยาวไปเกินสัก10วันหลังจาก49วันหรือว่าเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะอาจารย์
ก็เกินไปกี่วันก็ได้ไม่สำคัญ
อ๋อแต่สำคัญต้องเป็นฤกษ์ที่ถูกต้อง
แต่ สำคัญต้องให้ได้ฤกษ์ที่เป็นคู่มิตรคือดีที่สุด
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ